สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ยีนส์สี่ล้อ พอดีไม่ได้ลงคลิปนานเลยครับ วันนี้จะพามาชม ตำหนิ ที่รถผมนะครับผม ไปชมกันเลยครับผม ไม่ได้ลงคลิปนาน ขอทำคลิปรถตัวเองก่อนนะครับ ช่วงนี้ ไปชมกันครับ นี่ครับผม ตำหนิแรกเลย ไปจอดขึ้นของครับผม เขายกเหล็กมาใกล้ๆหน้ารถผมครับ เป็นรอยเลยครับผม แต่ก็ไม่ซีเรียสครับผม เอาสติกเกอร์มาติดแปะไว้ ก็ไม่น่าจะเห็น นะครับ ดีบ้านนี้ผมส่งไปชุบมาแล้วนะครับ รอบนึง ถ้าส่งไปชุบอีกกลัวมันจะชุบไม่ได้ครับผม มันจะบางเกินไป ไหลเทียมครับ แล้วค่อยซื้อใส่ใหม่เอาครับผม ไม่ซีเรียสใช้ไปก่อน บางทีดูแลมากเกินไปก็ไม่ดีนะครับ นี่ครับผม นี่ก็รอย ไม่รู้ว่ารอยอะไร รอยเยอะเลย นี่ครับผม ที่หนึ่งครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า นี่ครับผม ข้างในเป็นสนิมแล้วนะครับ ทำไมของคนอื่นเขาไปชุบมันทำไมฉ่ำดีจังเลย ที่ของผมไปชุบมา ไม่เห็นฉ่ำเลยครับผม ไม่เห็นฉ่ำเหมือนของคนอื่นเลยนะ อย่างอื่นก็ดูแลปกติครับผม ผมจอดหลายวันนะครับผม แล้วทีนี้ ก็ผมหาอะไรมาปิดไว้ รอ กลับมาจากต่างจังหวัดมาเปิดดู เป็นสนิมเลยครับเนี่ย เห็นไหมครับ ร่องข้างในอะครับ บางที ตรงที่เอาไปชุบ มันก็ขัดไม่ บางครั้งมันขัดไม่ถึง มันก็ มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ที่มันทำให้เกิดสนิม แต่ก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ เพราะว่ามันชุบใหม่ได้ครับผม ไม่แน่อนาคตข้างหน้า อาจจะใส่ กระทะแม็กครับผม เป็นโซ่ เดี๋ยวดูก่อนนะครับผม ใช้ไปให้มันคุ้มก่อนนะครับ <laughs> ในรวมก็จะประมาณนี้ครับผม ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ยีนสี่ล้อด้วยนะครับผม รถสี่ล้อรับจ้าง รถรับจ้างทั่วไปนะครับ เบอร์ติดต่อนี่ครับ ตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับผม บางคนอาจสงสัยว่า ปื้มนี่ชื่อใครนะครับผม ชื่อลูกนะครับผม ธนวัฒน์ก็ชื่อลูกนะครับ ผมชื่อยีนครับผม Sattayaphot Srisanarat ครับผม ชื่อเฟซ ตามนี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ด้วย สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ